พาพ่อแม่พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูเปรี้ยวหวานๆพ่อแม่พี่น้อง พริกจี่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จี่บ่หลาย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสู่คู่สู่คนจ้ะ ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ต่างประเทศ มาค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้สาว Nattacha_R พากิน พาพ่อแม่พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งลูกชิ้นซื้อมาเองนี่นี่ โอ้ย เส้นข่อยแม่โดนแล้ว กว่าจะตั้งกล้อง กว่าจะไอ้นั่นอันนี้ โอ้ยเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำตกหมูจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เขาบอกว่าให้เอาแบบไว้จั่งใดล่ะ น้ำข้นๆเลยพ่อแม่พี่น้อง เจ้าเก่าร้านประเดิม โอ้ย เว้าก็เว้าผิดเว้าถูก เจ้าเก่าร้านเดิม นี่ปรุงไว้ว่าเปรี้ยวๆหวานๆพ่อแม่พี่น้อง พริกจี่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จี่บ่หลาย มื้อนั้นกินเผ็ดแสบใสขนาด กะปิอีกแล้ว ผักสลัด มีแต่ใบงามๆพ่อแม่พี่น้อง กรอบๆ แคบหมู ลุยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า บ่เว้าหลายยายห่าง กินค่ะกิน มื้อนี้บ่ปรุงเผ็ดเด้อพ่อแม่น้อง เพราะว่าต้องกินกับบักพริก ใส่พริกลงไปพ่อแม่น้อง ว้าย โอ้ เผ็ดตัวนี้บักพริกนี่ แคบหมูติดมัน หนังหวานมาก ห่อน ทนเอาบ่เปิดพัดลม แล้วก็บ่เปิดประตูหลังบ้านพ่อแม่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวแสงแดดเข้ามา บ่สิอ่อนนี่อย่างของพี่น้องนี่อ่อนสลัดจะเบิ่งแหน่ งามงาม หยิบบ่ได้พ่อพี่น้อง ไปเห็นลายทหาร ผักติดแขว สลัด น้ำข้นบ่พี่น้อง ข้นบ่ ทางเขาแบบว่าน้ำข้นๆเลย โดนกินแซ่บ กินทุกมื้อก็บ่แซ่บก๋วยเตี๋ยวค่ะ เนาะ ผักมื้อนี้มาเต็มถาดเลย แคบหมูติดมัน ลูกชิ้นจัมโบ้ ปากกรอบกัก อู้ฮ้อน ฮ้อนก็อดเอา มื้อนี้บ่ขี้ลืมละ เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ สมัยตะกี้ ตอนเป็นผู้สาว บ่กินเพราะน้ำตาล เพราะพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวบ่ใส่น้ำตาลเลย พออายุหลายขึ้น หันมักกินหวานไปนะ ตำบักหุ่ง บ่ใส่น้ำตาลก็กินบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อนบ่ใส่เลยน้ำตาล เดี๋ยวนี้ต้องใส่ ชีวิตขาดหวานไม่ได้ โอ้ แซ่บ ปิดไว้แล้วลมเข้า บ่กรอบก็ทอดใหม่ อิ่มคัก หมดแล้วพี่น้อง อิ่ม ไปแล้วค่ะพ่อแม่น้องจ้า โอ้แซ่บไปได้ กินน้ำใดแซ่บน้ำนั้นพ่อแม่น้อง เอาจ้าพ่อแม่น้องจ้าสาว NATTACHA_Rพากิน จะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาว NATTACHA_Rพากินนำนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสาว NATTACHA_Rพากินขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นหมู่เว้าม่วนเฮฮากันเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆขอบพระคุณอย่างมากค่ะขอบคุณค่ะ